ท่านผู้ชม คุณศิริกัญญาแจ้งมาเนื่องจากดันไปเปิดประเด็นเรื่องร้อนเงินเอาไว้ ตั้งแต่สามสิบพฤษภาคมหกแปดถึงสี่มิถุนาหกแปด อุ้ยกี่วัน หมายถึงในช่วงอภิปรายนะ
อ๋อที่ที่มีคลิปเรื่องเชิญชวนให้ตัดบัตรเครดิตกันเยอะๆอะค่ะ
เออ
ช่วง สามสิบ พฤษภาถึง สี่ มิถุนาได้เงินบริจาคจากการตัดบัตรเครดิตมาล้านเก้า
ฮะ โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้คลิปนี้เนี่ยนะ รวมถึงรักชนกเนี่ยนะ
ค่ะ
เออไหนดูซิดูซิ
ได้นะ เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพรรคประชาชน พวกเราพร้อมแล้วครับที่จะให้ทุกคนบริจาครายเดือนผ่านการตัดบัตรเครดิตและบัตรเดบิตแบบง่ายๆ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เข้าไปที่เว็บไซต์ donation dot people's party dot or dot th กดปุ่มบริจาคให้กับพรรคประชาชนครับจากนั้นถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนพร้อมกรอกข้อมูลส่วนตัว ทำการเลือกบริจาคแบบรายเดือนจากนั้นเลือกจำนวนเงินและจำนวนเดือนที่ต้องการบริจาคตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยครับแล้วยืนยันตัวบุคคลด้วยรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ ระบบจะพาคุณไปยังเว็บไซต์ของ Pay Solution เพื่อกรอกข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตต่อไป เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับเพียงเท่านี้คุณก็ได้เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพรรคประชาชน ที่มาจากประชาชน เป็นของประชาชน ทำเพื่อประชาชน
โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องชวนเพื่อนมาบริจาคแล้ว
ไม่ว่ากี่บาทที่คุณบริจาคคุณคือหนึ่งในเจ้าของพรรคประชาชนครับ
พี่ไอพี่ไอเป็นไรอ่ะ เป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาชนได้ง่ายๆ โดยการตัดบัตรรายเดือน ขั้นตอนที่หนึ่งเข้า Google แล้วพิมพ์บริจาคให้พรรคประชาชน คลิกบริจาคให้พรรคประชาชน และกดบริจาคทันที กรอกข้อมูลให้ครบ เลือกจำนวนเดือน และเลือกจำนวนเงิน สามารถบริจาคต่ำสุดได้เดือนละ ห้าสิบ บาท เพียงแค่เดือนละ ห้าสิบ บาท คุณก็สามารถเป็นนายทุนให้พรรคประชาชนได้แล้วค่ะ
จนถึงเมื่อวานถึงวันนี้ล่าสุดเนี่ยล้านเก้าอ่ะ
ค่ะ เห็นบอกนะ อันนี้จากการตัดบัตรเครดิตนะคะ
ตัดบัตรเครดิตอย่างเดียวตั้งแต่สามสิบพฤษภา
ค่ะ ถึงวันที่ สี่ มิถุนา
อภิปรายเนี่ยสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ด วันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้เต็มวัน
อืม
สามสิบคือวันอภิปรายวันสุดท้าย
ค่ะ
ท่านนับตั้งแต่วันนั้นมาถึงสี่มิถุนาถึงเมื่อวานล้านเก้าเฉพาะตัดบัตรเครดิต
ค่ะ
อ้าว ขนาดเดียวกันเงินบริจาคตั้งแต่ก่อตั้งพรรคประชาชนมาเมื่อต้นรู้สึกจะกุมภามีนาเนี่ย สี่ สิบเอ็ดจุดสามสี่ ล้านบาท <laughs> นี่เป็นคำอธิบายว่าร้อนเงิน ท่านผู้ชม
อืม
ขณะเดียวกันเงินไอ้ที่มีมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก้าวไกลมันหายไปหมดเลย
คือก็คืนกลับเข้าคลังไปเลย
มันก็มีเงินอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมล่ะ ฮะ
ใช่
ใช่ไหม อ่าเพราะกรณีการจัดสรรจากกองทุนพัฒนาการเมืองกกต ก็ยังจัดสรรอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเหมือนพรรคต้องมาตั้งต้น และปีหนึ่งเขาถึงจะประเมิน ว่าสาขามีกี่สาขาจำนวนสสเท่าไหร่จำนวนสมาชิกตลอดชีพเท่าไหร่ และเงินภาษีก็ต้องรออีกเหมือนกัน ใช่ไหม อันนี้เป็นที่มาซึ่งถึงขนาดนี้ ถ้ารวมกันเข้าเนี่ยก็คงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ล้าน
ค่ะ
นี่เป็นที่มา ขณะที่เราดูตัวเลขจากกกต ยอดเงินบริจาคให้พรรคการเมือง ประจำเดือนมีนาคม สิบหก พรรคการเมือง นับเฉพาะ คนที่บริจาคตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป มีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย ห้าพัน ขึ้นไปนะ หมายถึงต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ยไม่นับ เป็นเงินทั้งสิ้น สิบหก ล้านทุกพรรคการเมือง สิบหก พรรค อันดับหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทย มีผู้บริจาค เก้าสิบสอง คน เป็นจำนวนเงิน สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท พรรคประชาชน มีผู้บริจาคเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย นี่ฮะ อันนี้หมายถึง ห้าพัน บาทขึ้นไปผู้บริจาค สี่สิบเจ็ด คนข้อมูลกกต พรรครวมไทยสร้างชาติ
มีผู้บริจาค สิบสาม คนค่ะ หนึ่งล้านกับ สามหมื่น
พรรคประชาชาติ
ผู้บริจาค หก คนบริจาคมา สามล้านหก
พรรคใหม่ หนึ่งคน
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า
พรรคประชาธิปไตยใหม่
หนึ่งคน แปดหมื่นห้าพันหกร้อย
พรรครักป่าหรือพรรครักผืนป่าประเทศไทยสองคน
แสนหนึ่งค่ะ
พรรคกล้าธรรม
ผู้บริจาค หนึ่งคน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ใครให้เนี่ยคนเดียวเลยนะ ล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันพรรคไทยภักดีสามคน
สองแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
พรรคพลังประชารัฐ
มีผู้บริจาคท่านเดียวเลย ห้าล้านค่ะ
โอ้คนเดียวให้ห้าล้านเลย
ค่ะ
อ๋อใครนะ พรรคพลังปวงชนไทยสองคน เป็นทรัพย์สิน
เป็นทรัพย์สิน
บริจาคเป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด แล้วก็มีพรรคโอกาสใหม่ที่เป็นประเด็นอยู่เรื่องคุณสุชาติตอนนี้เนี่ย
อันนี้มีผู้บริจาคหนึ่งคนหนึ่งล้าน
หนึ่งคนหนึ่งล้าน พรรคสัมมาธิปไตยสองคน
แปดแสน
พรรคไทยทรัพย์ทวีสามคน
สามหมื่น
พรรคประชาธิปัตย์
มีคนบริจาคหนึ่งคนห้าพันบาท
น้อยไปไหม รีบจัดงานไหม ฮะ พรรคเสรีรวมไทย
มีผู้บริจาคหนึ่งคนสามหมื่นค่ะ
อันนี้เป็นฐานข้อมูลกกต เผยแพร่เมื่อสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
อันนี้เป็นบริจาคประจำเดือนมีนา
เฉพาะเดือนมีนาคม
ใช่เฉพาะเดือนมีนาประจำเดือนมีนาคมค่ะ
อ่ะไหนๆเป็นผู้จุดประเด็นเรื่องร้อนเงินก็เลยเอาข้อมูลนี้มา ไหน เพื่อไทยไม่มีเหรอ เดือนมีนาไม่มีใครบริจาคเลยเหรอ
เออพรรคเพื่อไทยเออใช่ไม่มีใครบริจาคเข้าพรรคเพื่อไทยเลย
ฮะ
ในเดือนมีนาคม
เฉพาะเดือนมีนาไง พรรคพลังประชารัฐคนเดียวเลยห้าล้านใช่ไหม
ใช่ในเดือนมีนา
พรรคประชาธิปัตย์คนเดียวเลยห้าพัน
ค่ะ
เฉพาะเดือนมีนาพรรคอะไรอีกอะ พรรค เอ่อที่อยู่ในรัฐบาลตอนนี้มีอะไร
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติมีสิบสามคน
สิบสามคนล้านสามหมื่น พรรคกล้าทำก็ท่านเดียวค่ะ
แต่ล้านสอง
ล้านสองหกหมื่นห้าพัน
พลังประชารัฐก็คนเดียว
ห้าล้าน
ประชาธิปัตย์ก็คนเดียว
ห้าพัน
เฉพาะเดือนมีนาก็อาจจะมีเดือนก่อนหน้าหรือเดือนหลังจากนั้น
อืมใช่ค่ะ
คือตัวเลขมันก็ฟังดูแล้วก็เห็นใจประชาธิปัตย์นะนะ ห้าพันเองเหรอ ฮะ เออ
ในเดือนมีนา
เออมีอะไรอีกนะ ชาติไทยพัฒนามีไหม
ไม่มีไม่มีคนบริจาคตอนเดือนมีนาเหมือนกันค่ะ
มีไหม
ไม่มี
ฮะ เออพรรคอะไรอีก อ้าว